สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับ เมื่อเช้าดูข่าวทางโซเชียลมีเดียเขาบอกว่า เจ้าหน้าที่บางคนบอกว่ารถนำขบวน VIP รับจ้างนำขบวนโดยเจ้าหน้าที่ รถนำขบวนเอกชนที่มีสตังค์รถนำขบวนนักท่องเที่ยวเจ้าหน้าที่บางคนบอกมีมานานแล้ว นะครับมีมานานแล้วครับ ตำรวจบางคนก็บอกนะครับว่าบ่อนการพนันใน ในประเทศไทยก็มีมานานแล้วนะครับนะ พนันออนไลน์ก็มีมานานแล้ว นะครับนะ การทุจริตคอร์รัปชันก็มีมานานแล้ว นะครับแต่ทำไมตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องจึงไม่จับกุมล่ะ ผมไปอ่านคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียเขาบอกว่าตำรวจเหล่านี้บางคนบางท่านรับส่วยเป็นรายเดือนหรือเปล่า รับส่วยเป็นรายเดือนหรือเปล่าครับ นะมีอำนาจเต็มมีหน้าที่เต็มร้อยแต่ไม่ทำงาน เราจะทำยังไงกับทั้งตำรวจทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่มีหน้าที่ในการปราบปรามการกระทำที่มันไม่ชอบด้วยกฎหมาย รู้หน้าที่รู้อะไรต่างๆมีอำนาจหน้าที่แต่ไม่ทำถูกตั้งข้อสงสัยว่าทุจริตปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ ประชาชนเนี่ยดารานักร้องเขาก็แฉนะครับ มีบ่อนพนันออนไลน์ นะครับชื่ออะไรหมาเก้าแปดสิบแปดอะไรอะไรเนี่ยนะ พอเขาแฉปุ๊บก็ปิดนะพอปิดเสร็จ ตำรวจประเทศไทยนะโดยเฉพาะตำรวจไซเบอร์ก็บอกว่าพยานหลักฐานไม่พอและที่ผ่านมาเนี่ยเขาเปิดมาตั้งนานแล้วเนี่ย ก่อนที่พวกคุณจะมาเป็นตำรวจกันเนี่ยนะ แล้วคุณไม่ได้ทำอะไรเลยหรือ และพวกคุณยังสมควรที่จะเป็นตำรวจต่อไปไหม นะ คำตอบหรือการให้สัมภาษณ์ของพวกคุณเกี่ยวกับเรื่องพนันออนไลน์เนี่ยนะดูแล้วเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลเลยนะครับโดยเฉพาะตำรวจไซเบอร์ก็ฝากไว้นะ เพราะตำรวจเนี่ยแจ้งมาว่าเป็นตำรวจที่รวยที่สุดแต่ไม่รู้ว่ารวยจากอะไรนะครับตำรวจไซเบอร์นะ พนันออนไลน์เต็มบ้านเต็มเมืองครับ คุณไม่คิดจะจับกุมเลยหรือ นะเดี๋ยวคุณก็ถูกตั้งคำถามว่าคุณไปมีส่วน ได้รับผลประโยชน์หรือเปล่าคุณก็ถูกตั้งคำถามไปเรื่อยๆ สุดท้ายเนี่ย ก็อยากฝากพี่น้องประชาชนนะครับช่วยกันประจาน เจ้าหน้าที่ที่รับสินบนรับส่วยนะครับโดยเฉพาะพนันออนไลน์เยอะมากครับ ประจานทุกวันเลยครับเอามาประจานทุกวันนะ จนกว่าเขาจะจับกุม นะครับและถ้าใครแจ้งไปแล้วหรือดำเนินการแล้วไปแจ้งแจ้งตำรวจตำรวจไม่จับกุมนะผมแนะนำนะครับ ให้ไปแจ้งปปชครับ เหมือนกับที่คุณถาวรเสนเนียนไปแจ้งความดำเนินคดีกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ปล่อยให้ขายสลากเกินราคามาเป็นเวลานานแสนนานนะ นะนะครับ ต้องไปแจ้งปปชนะครับ เห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ